ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
แนะนำตัว
วันนี้เดี๋ยว
ช่างนุกูลครับผม
ช่างนุกูล น้องเจี๊ยบ
<laughs>
แห่ง
เมืองลพบุรี
โคกตูม
โคกตูม อู่ช่างนุกูลนะคะ
วันนี้พามาขึ้น
ใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับทางด้านรถไปพบคุณหมอได้
เขาวงทางเทรล
<laughs> อยู่ที่อำเภอโคกตูมลพบุรีใช่ไหม
ตำบลโคกตูม
search ใน map เลยนะคะ มีขึ้นเลย วันนี้พาน้องๆมาซ้อมเทรลที่เขาวงพระจันทร์นะคะ เพื่อที่จะแบบเตรียมไปงานเพราะน้องลงงานไว้
บ้านนะ
วันนี้วันอาทิต
เอาหลังบ้าน
มีเพชรบูรณ์นะ
ย์ที่ 15 มิถุนายน
มาซ้อม
9.0 น.
ใช่น้องจะต้องทำร่างทองไปที่นั่นให้ได้
พี่ลี่พามาเชือดวันนี้
เอ้ยไม่ ค่อยๆเดินกันขึ้นไปนะคะ ทางด้านหลังไปรอบแรก
รอบแรกก่อน
เอาให้ถึงก่อน
โอเค
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปกันจ้ะ
ครับผม let's go
ครับ มาได้190 เมตรครับ
ไปเรื่อยๆเลยนะไปตาม เดี๋ยวพี่ตามไป
อันนี้เริ่มปลดอาวุธกันแล้วครับอาวุธออกมาใช้ละ
เอามาเทส ไปสามยอดหมดแล้ว
เรายังไม่ได้สักยอดเลยนะ
แล้วก็ อันนี้ก็แค่จำเขามาเล่าให้ฟังนะ ต้องยกแล้วก็แบบให้มันที่ลงดินอ่ะ อย่าไปยกเนี้ย หายใจลึกๆหน้าอก ตรงๆหลังตรงๆ
ไปเลยครับไปเลย
เลยอะชั่วโมงนึงก็ได้กี่โล ง่ายๆแต่ถ้ามีนาฬิกาก็ดูเพจ
แค่นั้นเลย เอาเรื่อง
เขาไว้โชว์เขาไม่ให้นั่งจริงให้โชว์
พลาดเหมือนกัน ตอนนี้อยู่ที่1 กิโลความชันที่เราขึ้นมาที่219 400ใช่ แต่เขาเรียกเลยนะ
ตอนนี้ขึ้นมา 1.14 กิโล ความชันใช่ไหมพี่
วันนี้ อากาศดีตอนนี้ความชัน228 1.11 ตอง1
228 โอเค
48 นาที ปกติจะถึงตรงนั้นอะประมาณครึ่งชั่วโมง หายใจลึกๆ
ตอนนี้ 1.25 กม.โดยประมาณ
ตอนนี้ 1.2 20เพราะตกย้อนนิดนึง
ใช่ใช่
เป็นไงคะวันนี้อากาศดีเนาะดีที่ไม่มีแดดแล้วมีลมให้
ดีที่ไม่เป็นลม
ดีที่ไม่ตาย
โอ้ยผ่านอยู่แล้ว
เนี่ยคือถ้าเราไม่เร่งเราเฉลี่ยแรงค่อยๆเดินเหนื่อยก็หยุดพักไม่เป็นไรอย่ารีบ แล้วปักไม้อะเอาเฉียงๆแบบนี้ให้มันเฉียง45 แล้วก็ตอนที่ไม้ปักที่พื้นก่อนยกอะเราก็เอาแรงกด
มันดันขึ้นนะ
ค่อยไป ค่อยเดินต้องรีบเนี่ยพักก่อน
เนิน 300ครับ heart rate อะ300
ฮึบฮึบฮึบหายใจยาวๆแล้วก็ไป
อีกนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ ระยะทางที่ 1.44 ถึงจุดพักข้างบนละ
ตอนนี้เราขึ้นมาถึง อะไรวะเลยเนิน300มาละมาถึงจุดพักนั่งแค่ทางแยก ที่ลงไปศาลเจ้านะคะก็ 1.43 กิโลเฉลี่ยนะก็
ประมาณ
ชั่วโมง 10ค่อยๆมาวันนี้ พาน้องๆมา <laughs> มาทัศนศึกษาครั้งแรก
ใช่
มาดูทางดูอะไรเผื่อว่าจะได้มาซ้อมเอง
เรียนรู้เพราะว่า ลงสนามเทรลก็ต้อง
บ้านน้องอยู่ใกล้มากเลยอ่ะอิจฉา
ใช่
แอบอิจฉาอยู่แค่นี้เอง โอ้เป็นเขาหลังบ้านเลยอ่ะ
ไปดูน้อง
<laughs> นะเดี๋ยวไปดูน้องมองมันนี้ก่อน นั่ง นี่
ไปต่อ
สู้ๆนะ
แต่ตรงนี้มันก็จะมีวิวมีอะไรให้ดูอะไรเงี้ย
ไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเลี้ยวซ้ายขึ้นไปพักแล้วไปนั่งพักบนก้อนหินเล็กๆ เรามาเรื่อยๆเราไม่รีบอยู่แล้ว
ชิลมากวันนี้ ลมแรง
เช้าไม่กินนะ
นึกถึงไอ้ข้าวเหนียวไก่ทอดห้า
เครื่อง
ไม้อะถ้าไม่สะดวกเอาลงไปก่อนเลย
นะครับผม
ลงไปก่อนเลย
ชึบ
ได้อยู่
เฮ้ย
โอเค
ทำเซียนเหมือนเรียนมา
โอเค
เฮ้ยเราไม่ลืมอะไรไว้ข้างบนนะ
ไม่มีลืมแต่เปลือกกล้วยแหละ
โทรศัพท์ค่ะ
อยู่นี่
โอเค เอ้าเขากลับแล้วอ่ะ หายเรายังไม่ไปไหน
กลับมาแล้ว
นี่เรากลับแล้ว
แต่ต้องหยุดแล้วดึงไม้ออกอย่าเดินไปแล้วก็ดึงมันจะหัก
ที่รกๆมันก็น่ากลัวนะ
แล้วตอนนั้นมันเย็นละจะค่ำละ มันจะมาแล้วแดดไม่มีมันก็จะครึ้ม
แล้วเราต้องไปสนามมัน
หายใจลึก
ตอนนี้ประมาณเกือบ3 กิโลละ
เลยอ่ะ
ถึงสถานีเรดาร์แล้วครับคือ
ได้เรื่อย นี่ก็
หมดเนินแล้วครับ
เอาแล้วก็พลิกวิธีการเปลี่ยนผันมาเป็นแบบนี้แทนไง
ใกล้ถึงแล้วนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วนี่
2เท่าไหร่3 โลตอนนี้
ตอนนี้ประมาณ
สถานีเรดาร์
ตอนนี้อยู่ที่295ค่ะ สะสมสูง555ระดับความชันจาก625เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ประมาณ634ราวๆเนี้ย
เพราะจุดยากเราผ่านมาหมดแล้ว
เดี๋ยว จะไปถึงตรงไอลานฮอประมาณ58384อีกนิดเดียวเองเนี่ยตรงนี้ขึ้นไปก็ถึงแล้วเนี่ยเรดาร์เนี่ย
ใช่ มันเห็นจานนี่นะ
เก่งมาก
ใช่สุดยอด ไป ค่อยๆไปกระดึบกระดึบไป
จะบอกให้ว่าข้างบนไม่มีข้าวต้มเหมือนวันงานนะจ๊ะ เดี๋ยวลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ถึงละ ลานฮอได้ไหม
มีคนมาถามทางเขาด้วย
ใช่ ไปอีกค่ะ ตรงนี้ก็โค้ง เนี่ยตรงนั้นอ่ะที่มีไม้สักคือทางลงต้นไม้ อ่า คือทางไปอีก
เนี่ยตอนนี้เกณฑ์จะได้ประมาณ551ระยะก็3 กิโล
ถ้ากลับเราไปกลับก็ประมาณ6ค่ะ
ทางนั้นจะลงต้นไม้เอง เนี่ยตอนนี้เกณฑ์จะได้ประมาณ551ระยะก็
ยกขึ้นเลย อยู่วงเวียนโคกตูมครับ
พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ยะถาวาลิวหาปูราปาริปุเรนติสาคารัง
พาน้องมาพิชิตเขาวงพระจันทร์สำเร็จแล้วค่ะ
เย่
หนึ่งยอด <laughs> ดูอาหันมายิ้มหน่อยจ้า ยังมีแรงเดี๋ยวจะขึ้นอีกยอด
<laughs>
ในที่สุด ก็เห็นถนนแล้ว
มีดอกไม้ชื่นชมด้วยนะคะ
แล้วอย่าลืมตรงนี้อีกล่ะ
ดอกไม้สวย เฮ้ย เราพาน้องลงมาแล้ว เราพาน้องกลับลงมาสำเร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ
แค่รอบเดียวพอ
เย้ เก่งมาก รอบหน้ามาเองนะ
เออ
หรือถ้าจะมาก็ทักพี่มา ครับผมพี่ดอกเรากลับลงมาจากเขาได้แล้วค่ะ เย้พาน้องๆกลับลงมา
เรียบร้อย
Mission Complete สำเร็จแล้ว <laughs> ติดใจติดใจ เดี๋ยวน้องจะมาอีก เอาสัก 2-3 ยอดต่อวัน
ประมาณนั้น
<laughs>
มาสำรวจเส้นทางก่อน
ก็ ใช่ใช่เป็นไงบ้างรู้สึก
โอ้
โอเคไหม
หมด
น้องเจี๊ยบเป็นไงบ้าง
จำเบ้าไป2 รอบ
<laughs> มาหาประสบการณ์เนาะ มันมีทั้งหินลอยมีทั้งฝุ่นมีทั้งไผ่ทั้งดินทั้งความชันอะไรเงี้ย แล้วก็มีวิวสวยๆให้ดู ติดใจก็เดี๋ยวไว้คราวหน้านะคะ
ได้
เราก็มากันอีกทีหนึ่งแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ <laughs> เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเท่าไหร่22
เดี๋ยวเจอกันที่เขาตีนไก่
พาน้องไปเขาตีนไก่ ว่าจะได้ครบทรีนไหมนะคะ3แง่ง
วันนี้เท่าไหร่ระยะ 6 โลใช่ไหม
วันนี้เราได้6 โล 6.35 นิดๆนะคะ ก็ระยะประมาณ600นิดๆก็
อืม
ปิดจบกัน1รอบก่อนเนาะพาน้องเขามาเทสโอเคอย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะ
โอเค
บ๊ายบาย
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Sky. It was the best we ever had.